นี่บอนดี้เจลลี่ รสชามะนาวน่ะสิ
กินแล้วโคตรอิ่มดี อิ่มแม่งทั้งวันอ่ะเนี้ย
นี่บอนดี้เจลลี่ รสแอปเปิ้ลเซเลอรี่
กินแล้วขี้ทั้งวัน
นี่บอนดี้เจลลี่ รสพีชนะสิ
กินแล้วผิวใสดีเอ้ยได้เว้ยได้เว้ย
นี่บอนดี้เจลลี่ รสราสเบอร์รี่
กินแล้วผิวเซ็กซี่อ้าวละ
นี่บอนดี้เจลลี่ รสเมลอนนะสิ
กินแล้วโคตรฝันดีหลับทั้งวันบอกเลย
นี่บอนดี้เจลลี่ รส mixed berry
กระดูกแข็งแรงดีเอาละข้อเข่าหายหมด
นี่บอนดี้เจลลี่ รสเลนจี
วิตามินซีโคตรดีโอ้โหวิตามินซีครับครับครับถุง
นี่บอนดี้เจลลี่ รส mixed fruit นะสิ
กินก่อนไปปาร์ตี้ฉี่ตลอดครับทุกคน
เยี่ยม นี่บอนดี้เจลลี่และบาร์บีบีเมมโมรี่
อยู่ทั้งหมด8สี
กินทุกวันไปเลยจ้า
ขอบคุณครับไปละ
เฮ้ยมึง